มาแล้วเหรอ แน่ใจนะ ว่าจะสู้กับข้า
ข้าขอสั่งเจ้า เจ้าหมดหน้าที่แล้ว จงเป็นอิสระนับแต่บัดนี้
ขอบคุณนายท่าน
ข้าต่างหากที่ต้องขอบคุณ และขอโทษเจ้า เจ้ายึดถือหน้าที่ ทำตามคำสั่งอย่างดีมาตลอดห้าร้อยปี อสูรอย่างเจ้า ยังดีกว่าคนอย่างข้ามากนะ จงไป ทำตามใจเจ้าปรารถนา
ข้าปรารถนาจะอยู่ที่นี่ รับใช้นายท่านต่อไป
เฮ้ย มันยอมฟังไอ้เจ้านั่นน่ะแล้วแบบเนี้ยมันจะเอาขวานมาไล่สับเราอีกหรือเปล่าวะเนี่ย
ไม่รู้สิพี่อโป
คงไม่แล้วมั้ง คำสั่งมันเปลี่ยนแล้วนี่ นอกจากเขาจะเปลี่ยนคำสั่งให้มันเอาขวานมาฟันหัวพวกเองไง
โอ้โห
โอ้ย ไปเดี๋ยววะ
ขุนแผน คุณคือขุนแผนจริงๆ
ในที่สุด เราก็ได้กลับมาพบกัน
ขุนพล
ข้าอยากบอกเจ้า ไม่ว่ากี่ภพกี่ชาติ ข้ายังรักเจ้าเสมอ
ขุนพลคุณพูดอะไร
ไอ้ขุนโมลิน รีบไปกันก่อนเถอะ เผื่อต้นไม้ศูนย์เปลี่ยนใจขึ้นมาจะยุ่งไปกันใหญ่ ไปเถอะครับ ไปไอ้ขุน
ขอบใจมากนะหลานนะ
ในที่สุดก็นึกออกแล้วสินะ ว่าตัวเองเป็นใคร แต่จะจำทุกอย่างได้หรือเปล่า ฉันก็อยาก
bugaboointer